สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกหงอนไก่ค่ะทุกคนดูดิ เขาบอกดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ ดอกนี้เน่าไปแล้ว แล้วมาดูดอกนี้ โอ้โห สุดยอด มันสุดยอดเลย พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก สวยไหมคะ สวัสดียินดีต้อนรับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ karnda ก็จะพามาดูนี่เลยค่ะ พามาเก็บนี่สมุนไพรของเรา นี่ดอกแล้ว มีดอกด้วย มีดอกด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเก็บกันนะคะ อันนี้ก็คือใบชะพลูนะคะ ใบชะพลู บ้าน karnda เรียกว่าผักแคค่ะ อันนี้ผักแคนะ เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ เอาไว้ใส่แกงเห็ดนะคะ กินกับส้มตำ กินกับตำมะม่วงนะคะ อร่อยมากๆเลย กลิ่นเขาก็จะมีความหอมนะ ใบชะพลูนี่เขาเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นสมุนไพรชั้นดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาไป วันนี้ karnda จะทำเป็น จะเอาไปต้มทำเป็นชาค่ะทุกคน ทำเป็นชาดื่มระหว่างวันนะคะ นี่นี่นี่ทุกคนดูดูดู ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ทำง่ายๆเลยเนาะ เราก็จะเด็ดนี่นะคะ เด็ดใบชะพลู เด็ดใบชะพลูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปต้มเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามันจะกินได้ไหมเนาะ เราจะก็นั่นแหละ สายทดลองอีกแล้วนะคะ karnda สายทดลองเนาะ karnda สายทดลอง เดี๋ยวเราจะพาไปทดลองชาใบชะพลูนะคะ เด็ดกันค่ะ เดี๋ยวนะ มันมีดอกด้วยนะทุกคน เขามีดอกออกมาแล้วว่า แสดงว่าต้นเขาแก่มากๆเลยใช่ไหม นี่ ใบไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่าต้นเขาแก่แล้วเนาะ ต้นแก่ก็เลยใบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็จะเด็ดนะจ๊ะ นี่ทุกคนก็สามารถไปทำเป็นผัก เป็นเครื่องผักกินแบบว่าผักอะไรเขาเรียกอะไรอะผักเคียงเหรอ กินเป็นเครื่องเคียงนะคะ กินกับอะไรก็ได้นะ บ้าน karnda เขาจะมักจะกินกับตำมะม่วงนะทุกคน ตำมะม่วงนะคะ นี่นะคะ เราจะเด็ดไปประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปต้มทำชากินนะ เด็ดไปแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปล้างก่อนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะ
ต่อไปเราก็จะทำการล้างค่ะ ได้มาเด็ดมาแล้ว เราก็จะทำการล้างนะคะ ใบชะพลู ลักษณะของเขาใบคล้ายๆใบพลูกินหมากค่ะทุกคน กลิ่น แต่กลิ่นก็จะไม่เหมือนเนาะ แต่เขาจะมีความบางนะคะ ใบชะพลูเขาจะมีใบเขาจะมีความบางค่ะ ถ้าเป็นใบพลูกินหมากใบเขาจะหนาแล้วก็ยาว คล้ายๆนะคะ ทุกคนดู กลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยนะคะ หอม กลิ่นของเขาจะมีหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบชะพลูที่เราล้างเสร็จแล้ว เราก็จะต้มลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไป1แก้ว เหมือนน้ำจะน้อยไปนะคะ เพราะว่าเราใส่ใบชะพลูเยอะ เดี๋ยวใส่ไปอีก1แก้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ นำขึ้นตั้งไฟเลยนะคะ จุดเตาแก๊สแล้วก็เราก็จะตั้งไฟไว้ ต้ม ใช้เวลาต้มประมาณ10นาทีค่ะ 10นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาดื่มนะคะ ดื่มทำไม ทำไมต้องดื่มนะคะ เขาดื่มเป็นชาเลยนะคะ ทุกคน กลิ่นเขาจะหอมมากๆเลยเนาะ เขาก็มีสรรพคุณทางยาค่ะ ก็คือ ช่วยลด น้ำตาลในเลือดนะคะ ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะทุกคน แล้วก็ช่วยขับลมค่ะ แก้อาการปวดนะคะ แก้อาการปวด แก้ปวดฟัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่กันดารู้มาก็คือ แก้ไอด้วยนะคะ แก้ไอลดอาการอักเสบค่ะ ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ชาน้ำใบชะพลู นี่ค่ะ ต้มออกมาแล้ว สีเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สีจะออกเหลืองๆนิดนึง กลิ่นเขาหอมมากๆค่ะ นี่ได้ประมาณนี้ ได้แล้วค่ะ ชาใบชะพลูนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองกินนะคะ ทดลองกินให้ดูนะว่า กินจริงนะคะ กินจริง ต้มจริง กินจริงนะคะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า นี่เลยนะคะ นี่น้ำต้มใบชะพลูทุกคน นี่นะคะ ที่เราทำเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวจะลองกินดู สายทดลอง สายทดลอง สายทดลองนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ใบชะพลูนะคะ เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยนะคะ หอม
จะหมดแล้วค่ะ หอมอร่อยค่ะ ทานง่ายทุกคน ใครที่มีอาการไอเรื้อรังนะคะ ก็ลองต้มดื่มดูนะคะ เขาจะมีความหอมค่ะ หอมใบชะพลูเนาะ เขาแก้อาการนั่นแหละทุกคน แก้อักเสบนะคะ ลดอาการอักเสบ แล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ ก็สรรพคุณเขาดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานนะคะ เขาสามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ แล้วก็กระตุ้นระบบย่อยอาหารด้วยค่ะ ใครที่มีไว้ติดบ้านติดเรือนนะคะ ลองค่ะ ลองดูนะคะ บ้านใครมีก็ลองเด็ดมาต้มกินดูนะคะ ถ้าใครมีอาการไอหรือว่าอักเสบนะคะ ลองดูค่ะ เผื่อจะหายเหมือน karnda นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ถ้าใครท่านไหนที่ดูแล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ต่อนะคะ แชร์ให้คนอื่นเขาได้ดูกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วมาดูว่าคลิปหน้า karnda จะพาไปทำอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ